แค่นี้แหละครับผม เดินไปครับ อรุณสวัสดิ์ครับมากินลองกองกันครับ กินลองกองพักเหนื่อย ลูกนี้ไม่ดี เสียงจิ้งหรีดร้องไม่เหมือนว่า มันก็บอกว่าฝนจะตก อรุณสวัสดิ์ครับมากินลองกองกันครับ กินลองกองพักเหนื่อย อีกกินก่อนครับ ลองกอง ลอยเฉยเลยครับ แค่นี้แหละครับผม ดีเลยครับเด้อโชคดีโชคดี มีกินมีใช้หมดหนี้หมดสินสุขูทุกคนเด้อครับเด้อ เอาซ้ำนี่แหละครับ ของกินหรูๆก็แค่นี้ครับไปเก็บไปเก็บย่างก่อนนะ เดี๋ยวฝนจะตกเนาะโชคดีวันเสาร์ ขอให้ทุกคน เดินไปครับ วันนี้ก็เป็นวันกินครับวันเสาร์ อร่อยครับอร่อย <coughs> อร่อยอร่อย อร่อยมากครับอร่อย อร่อยอร่อย โชคดีเลยครับเด้อโชคดีโชคดี มีกินมีใช้หมดหนี้หมดสินสุขูทุกคนเด้อครับเด้อ เอาซ้ำนี่ล่ะครับ ของกินหรูๆก็ วันนี้ก็เป็นวันกินครับวันเสาร์ อร่อยเฉยครับ อร่อยเฉยครับ เสียงจิ้งหรีดร้องไม่เหมือนว่า มันก็บอกว่าฝนจะตก โชคดีเลยครับเด้อโชคดีโชคดี มีกินมีใช้หมดหนี้หมดสินสุขูทุกคนเด้อครับเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะครับ ของกินหรูๆก็ มาครับมา เสียงรถคนไปกรีดยาง เสียงจิ้งหรีดร้องน้องม แค่นี้ล่ะครับผม อร่อยอร่อย แค่นี้ครับไปไปเก็บยางก่อนนะ เดี๋ยวฝนจะตกเนาะโชคดีวันเสาร์ ขอให้ทุกคน อร่อยอร่อย ดีเลยครับเด้อโชคดีโชคดี มีกินมีใช้หมดหนี้หมดสินสุขูทุกคนเด้อครับเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะครับ ของกินหรูๆก็ มีคนกำลังยิ้มใช่ไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มยิ้มอ๋อยิ้มดีเลยครับเด้อโชคดีโชคดี มีกินมีใช้หมดหนี้หมดสินสุขูทุกคนเด้อครับเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะครับ ของกินหรูๆก็ มีคนกำลังยิ้มใช่ไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มยิ้มอ๋อยิ้ม อร่อยอร่อยครับอร่อย มากินกันครับมา ลูกนี้ไม่ดี เสียงจิ้งหรีดร้องไม่เหมือนว่า มันก็บอกว่าฝนจะตก มีคนกำลังยิ้มใช่ไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มยิ้มอ๋อยิ้ม ลูกนี้ไม่ดี ยังไม่ลืมต้นเลย อรุณสวัสดิ์ครับมากินลองกองกันครับ กินลองกอง พักเหนื่อย มองเห็นหน้าใครเนาะ มีคนกำลังยิ้มใช่ไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มยิ้มอ๋อยิ้ม เดินไปครับ บีบกินก่อนครับ ลองกอง ลอยเฉยเลยครับ โชคดีโชคดีตลอดวันนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเด้อครับเด้อสุข มีคนกำลังยิ้มใช่ไหม <laughs> ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยแล้วยิ้มยิ้มอ๋อยิ้ม มองเห็นหน้าใครเนาะ เดินไปครับ อร่อยครับอร่อย <coughs> อร่อยอร่อย ทุกอย่างเพิ่งเสร็จครับ ท้องฟ้าก็มืด บีบกินก่อนครับ ลองกอง ลอยเฉยเลยครับ อร่อยครับอร่อย <coughs> อร่อยอร่อย ลูกนี้ไม่ดี สุดยอดความหวาน ของน้ำตาล ดูครับดูนี้ อร่อย หวาน อร่อยมากครับอร่อย ก็ยิ้มเอาเอา <laughs> เอาไปกันใหญ่แล้วกู ยิ้มกับกล้องกล้องก็ยิ้มให้ เสียงจิ้งหรีดร้องนี่เหมือนว่า มันก็บอกว่าฝนจะตก ตรง